สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์กิ่งไผ่นะคะ วันนี้ อาจารย์จะมาพยากรณ์ดวง สิบสอง ราศีสำหรับชาว ราศีมีนต่อจาก คลิปที่แล้วนะคะ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนนะคะ เราจะดูดวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คือพยากรณ์ตั้งแต่ เดือนมกราคม ถึงเดือนมิถุนายนของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ขออธิษฐานจิตสำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนนะคะ จะเลือกไพ่สิบใบนะคะ ค่ะ เราจะ เริ่มการพยากรณ์นะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ center ของราศีมีนนะคะจับขึ้นไพ่งานนะคะก็คือไพ่ Six of Wands นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คืออัศวินขี่ม้าขาวนะคะเพราะนั้นไพ่ใบนี้สื่อถึงชัยชนะ ความสำเร็จแต่มันเป็นเงื่อนไขของระยะเวลานะคะก็คือช้าๆได้พ้าเล่มงามนะคะความหมายเท่านี้ถ้าเรา ชาวราศีมีนขยันมุ่งมั่นนะคะรับรองค่ะว่าความสำเร็จในเรื่องงานย่อมเป็นของคุณอย่างแน่นอน นะคะ ไพ่ใบนี้ดีมากเลยนะคะถ้าใครที่ รับราชการอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ ชาวราศีมีนถ้าใครรับราชการมีโอกาสที่จะโยกย้ายไปกินตำแหน่ง นะคะ สถานที่อื่นนะคะอาจจะเป็น ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยได้นะคะ สำหรับเราชาวราศีมีนนะคะ เรื่องงานโดดเด่นสำหรับงานราชการหรือแม้กระทั่งงาน งานประจำก็ได้นะคะ อมองว่าปีนี้งานประจำก็ถึงแม้ว่าจะมีไพ่ที่มีปัญหาบ้างนะคะก็คือ <coughs> โทษค่ะไพ่ ห้าไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าสื่อถึง ความวุ่นวายในเรื่องงานที่จะทำให้ชาวราศีมีนมีอาการอออก เบื่อหน่ายนะคะบ้างหรือความวุ่นวายจาก เพื่อนร่วมงานนะคะในช่วงประมาณเดือน มีนาคมถึง เมษายนนะคะ มีนาถึงเมษาเนี่ยในเรื่องงานก็จะเป็นไพ่ห้าไม้เท้าประกบไพ่ห้าเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อ่านะคะเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ไพ่ The Hermit เป็นไพ่เดินทางนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไอ้ช่วงที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยนะคะสำหรับชาวราศี มีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือ งานประจำนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงประมาณมีนาเมษานะคะในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน ราชการก็ย้ายไปกินตำแหน่ง ใหญ่ๆขึ้นนะคะก็คือไพ่ กงล้อ กับไพ่เดอะฟูลนะคะก็มีการเดินทางโยกย้ายส่วนงาน ประจำงาน บริษัทออฟฟิศนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่มองแล้วนะคะไพ่ตำแหน่งที่เป็นไพ่อนาคตข้างบนอยู่ในช่วงประมาณเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นไพ่ตำแหน่ง จิตใจด้วยนะคะก็คือความมุ่งมั่นด้วยในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำให้สำเร็จเนี่ยนะคะนะคะก็คือเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นไพ่คำว่าคิงคิงดาบเนี่ยจะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จในเรื่องในในในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานที่บางคนก็อาจจะตั้งเป้าหมายไว้ในใจแล้วล่ะว่าเออเราจะต้องไปสอบแข่งขันอะไรสักอย่างอ่ะเราจะได้รับความสำเร็จไหมนะคะในการสอบแข่งขันอย่างเงี้ยหรือถ้าแผนในใจว่าเฮ้ยเราจะได้ย้ายงานไหมเนี่ยอ่าก็ต้องบอกเลยค่ะว่าอ่าชาวราศีมีนได้ย้ายงานแน่นอนและย้ายไปในทางที่ดีด้วยนะคะ อ่าเป็นที่คุณพอใจแน่นอนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอ่านะคะหรือมองว่า รายได้ก็ต้องดีขึ้นด้วยนะคะเออนะคะ อ่ะต่อไปเราจะเอ่อพูดในแง่เรื่อง การเงินของชาว ราศีมีนในต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะว่า อาจจะมีเรื่องช่วงที่ทำให้คุณเครียดบ้างในเรื่องการเงินนะคะก็คือไพ่ห้าเหรียญ นะคะโดยเฉพาะช่วงที่จะมีปัญหาในในเรื่องการหมุนเงินที่แบบ ถ้าคุณไม่ ระมัดระวังในการใช้จ่ายมันอาจจะมีภาวะเงินขาดมือเงินตึงมือได้นะคะในช่วงประมาณมีนาเมษานะคะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ต้นต้นปีใช่การเงินของคุณก็อาจจะคล่องตัวอยู่นะคะคำว่า สี่ไม้เท้ากับสามไม้เท้านะคะอาจจะได้ มีโบนัสนะคะมีรายได้ดีๆในช่วงตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ยรายได้ยังดีอยู่นะคะ หรืออาจจะตีว่าในต้นปีเนี่ยมีแผนอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทางซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือซื้อรถก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินจะมีปัญหาในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องพอถึงช่วงนั้นเราพอเรามาเช็คดวงกับอาจารย์แล้วเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าเออช่วงนั้นเงินอาจจะตึงมือขาดมือนะเราก็ต้องพยายามอะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะก็พยายามเอ่อระงับใจไม่ต้องซื้อซื้อเท่าที่จำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ายังไงคุณอาจจะมีเกณฑ์ว่าเอาเงินไปซื้อ บ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็ว่าไปหรือถ้าใครทำอาชีพเกี่ยวกับ อ่าในหน้านะคะ ขายอสังหาริมทรัพย์หรือใครที่ทำกิจการที่เกี่ยวกับบ้านเช่านะคะหรือมีคอนโดให้คนเช่านะคะ บอกเลยว่าตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภานะคะก็จะขายที่ขายทางขายอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ หรือถ้าใครทำในในแง่ว่าปล่อยเช่าก็จะมีคนมาเช่าได้รายได้งามๆแน่นอนนะคะหรือถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวในด้านอื่นๆก็แล้วแต่ในเรื่องการงานรับรองเลยค่ะว่าบริษัทหรือธุรกิจของคุณยังมีความก้าวหน้าอยู่นะคะโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ มกรากุมภาเนี่ยนะคะธุรกิจการงานยังก้าวหน้าการเงินยังโดดเด่นอยู่เพียงแค่เงินมันจะตึงมือหรือขาดมือในช่วงประมาณมีนาเมษาแค่นั้นนะคะเพราะว่าช่วง พฤษภา หรือมิถุนายนนะคะก็ยังมีเกณฑ์ดีๆว่าการเงินจะดีขึ้นอยู่นะคะแค่ให้ เซฟหรือช่วงที่จะมีปัญหาเนี่ยให้เราระมัดระวังแค่นั้นเองนะคะอันนี้ก็คือในเรื่องการเงินนะคะต่อไปเราก็จะมาพูดประเด็นในเรื่องของความรักบ้างนะคะตำแหน่งความรักเนี่ยจะเป็นไพ่ The Hermit อ่านะคะอาจารย์จะพูดในแง่ที่ว่าโอเคนะถ้า คนที่แต่งงานแล้วนะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะความรักถามว่ามีปัญหาได้ไหมมีปัญหานะคะเพราะว่าไพ่ The Hermit ประกบไพ่ห้าเหรียญก็อาจจะบอกว่า ไม่ค่อยจะเข้าใจกัน อืม ภาวะที่แบบว่า เออ นั่งคนละมุม พูดอะไรก็ไม่เข้าหู เออ ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ถึงยังไงนะคะ ก็ยังรักกันนะคะ เพราะไพ่สี่ไม้เท้ามันสื่อถึงความมั่นคง เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าต่อให้ทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงก็คงไม่ไม่ได้เลิกกันนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วในช่วงประมาณ เมษาก็อาจจะมีปัญหาได้แต่ใจเย็นๆไม่เลิกกันถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ แต่สำหรับคนที่มีความรักกันอยู่นะคะไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ บางคนก็อาจจะบอกว่าฉันรักอิสระฉันไม่ต้องการให้เธอมาจู้จี้จุกจิกหรือตามตื้อฉันจนเกินไปเพราะฉะนั้น ถ้าเรารักกันนะคะในแง่ที่ว่าต่างคนต่างยังรักกันอยู่ ก็ต้องให้อิสระซึ่งกันและกันอย่าไปก้าวก่ายกันจนเกินไปนะคะ หลังจากนั้นความรักจะดีขึ้นนะคะเพราะว่ายังมีไพ่ถ้วยอยู่ตำแหน่งใบสุดท้ายอยู่ก็แสดงว่าไม่ถึงขั้นเลิกกันเหมือนกันนะคะแต่กรณีที่ใครยังไม่มีคนรักเข้ามาเนี่ยนะคะในเมื่อเอ่อไพ่ถ้วยขึ้นก็แสดงว่ามีเกณฑ์เรื่อง ของความรักเข้ามาแต่อาจจะเข้ามาช้านิดนึงนะคะคงจะเข้ามาประมาณเดือนเอ่อกลางๆ เอ่อปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือเดือนมิถุนายนนะคะจะมีเรื่องความรักเข้ามาการเริ่มต้นอะไรรักใหม่ๆได้เหมือนกันนะคะสรุปแล้วก็คือเรื่องของความรักชาวราศีมีนก็ยังมีโอกาสนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่ก็ยังมีเรื่องความความรักเข้ามาให้ได้เอ่อ ชื่นใจอยู่เหมือนกันนะคะอันนี้คือเรื่องของความรักนะคะ เอ่อก็ไปแล้วก็คือมีการงานการเงินความรักนะคะทีนี้เราก็มาดูในแง่สุขภาพล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนปัญหาสุขภาพเหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เอ่อช่วงที่จะมีปัญหาในเรื่องสุขภาพก็คือเดือนประมาณเมษายนนะคะ ชาวราศีมีนเนี่ยนะคะต้องดูแลสุขภาพแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นโรคร้ายแรงนะคะเพราะอย่างน้อยยังมีไพ่พระฤาษีเดอะเฮอร์มิตประกบอยู่เนี่ยไพ่ใบนี้ก็จะช่วยแบบว่าคุ้มครองดวงชะตาไม่ให้เป็นอะไรถึงขั้นรุนแรงนะคะให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระนะคะเติมน้ำมันตะเกียงที่วัดบริจาคหลอดไฟก็จะ ดีขึ้นหรือให้ไปเช็คสุขภาพด้วยถ้ามีอะไรจะได้รักษาทันนะคะแต่ถึงยังไงมองดูก็ไม่น่าจะเป็นโรคที่ร้ายแรงนะคะหรือไพ่ตำแหน่งนี้ก็อาจจะตีในแง่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนแก่โดยเฉพาะ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องเอ่อสุขภาพมีเกณฑ์หาหมอเข้าโรงพยาบาลอยู่ในช่วง เมษายนเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องเข่าขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนะคะก็ถ้ามีญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชาย มีปัญหาอยู่ก็ให้ พาท่านเช็คสุขภาพในช่วงเดือนเมษา ด้วยนะคะจะได้รักษา ได้ทันนะคะ ภาพรวมเนี่ยดูแล้วนะคะภาพรวมของไพ่ ของชาวราศีมีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ มกราถึงมิถุนายนนี้ดูแล้วก็ คืออยู่ในภาพรวมที่ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็ยังมีความมั่นคงยังมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะเพราะว่าตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็คือ ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะอ่าบอสนะคะก็ยังสนับสนุนให้การช่วยเหลือเอ่อให้การผลักดันอยู่ก็แสดงว่าเรื่องงานไม่เสียหรือใครมีธุรกิจส่วนตัวก็ยังมั่นคงยังมีการขยับขยายได้นะคะเออหรือถ้าใครคิดจะเดินทางไกลนะคะก็ก็มีเกณฑ์เดินทางไกลไป เอ่อไปต่างจังหวัดได้นะคะก็คือไพ่สามไม้เท้าน่าจะได้เดินทางอยู่ประมาณช่วง กุมภาพันธ์นะคะไปได้นะคะเออนะคะนี่ก็คือภาพรวมของ ชาวราศีมีนนะคะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ของชาว ราศีมีนไว้ เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกัน ต่อไปเป็นคลิปของชาว ราศีเมษนะคะสวัสดีค่ะ